ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้พบกับผมสมัครซานิคีนะครับเนื่องจากผมได้ลงคลิปไปนานนะวันนี้ผมจะมา ดูตามล่าพี่เวฟตัวจริงนะครับ ใน Facebook นะครับ อ้าวไม่ใช่ที่นี้แหละมานี่เข้าดีกว่าครับ เราจะมาตามล่า คุณเออจะมาตามล่าพี่เวฟนะครับอ่า อืมมีพี่เวฟเยอะมากนะครับเวฟคุงยี่เวฟคุงบีบีเวฟคุงยิงเอส เว็บคุงบีบีกับเว็บแคทเกมมิ่งอันนี้อันนี้เป็นกลุ่มอะ นี่เว็บคุงผมมั่นใจมาก น้องถามเขาจะถามตรงๆนะขี้เกียจถามแบบ อ้อมรัดอ้อมดูตัวจริงเหรอครับ ไม่ตอบครับไม่กันไม่ตอบ พี่เวฟพี่เวฟเขาชอบยิงเลยนะ นะ มา เมื่อเมื่อตอนนี้เราจะมาเล่น ROV กันหนึ่งตานะครับ นี่เราจะมาเล่น ROV หนึ่งตาทุกคน ไม่ได้ลงคลิปเป็น หลายวันแล้วนะ อ่าเห็นไหมเห็นจ้องเพื่อนผมคน เห็นจ้องเพื่อนผมลงคลิปแล้วโอ้โหไม่ยอมครับเราต้องลงตามนะมันไม่ดีเลยยูโน่เข้าใจ ตอนนี้ผมมีพลังวิเศษครับท่านผู้ชมครับคือ ผมสามารถคุยกับตัวเองได้ครับ นะ ความสามารถนี้ไม่ใช่ความสามารถที่หาได้ เป็นความสามารถเจ้าส่วนบุคคลนะต้องเข้าใจ เนี่ยเราคุยจะไม่รู้เรื่องครับ แม่บอกผมว่าคนบ้า อ่า มาแล้วรถเคฟใช่ไหม อะไร เอาไม่เอา อ่าจะมาจะบอกผมแล้วพูดเราก็ขอไปนะครับ ถ้าบอกว่าเอาเอาแล้วครับเดี๋ยวเคฟเนี่ยครับจะรออะไรเนี่ย เออผมไปสั่งเค้กก่อนนะครับแป๊บนึงครับแป๊บมา บ๊ายบายแล้วโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอเสียเวลาครับ มา ทุกคนรู้ครับทำไมผมลงคลิปครับ ผมไปดูนักแคทเกมอื่นมาครับ โอ้เห็นเขาสุดยอดมากผมต้องทำไม่ได้ครับ เนี่ยอย่างเช่นหนึ่งนะเราแคทต้องมีคนดูเยอะๆนะ มา เออขอ การ มาเราเสียเวลาไปสองรอบแล้วเราจะไม่เสียอีกแล้ว อ่าเพื่อนบอกว่ามีแม่ค้าผ้าใหม่หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ปุ๊บมามีไข่ไก่มาใหม่ครับ ผมก็จะเอาชีวิตรอดในนั้นนะจะอยากดูผมไม่เล่นนะ ก็รอวันที่หนึ่งพฤษภาคมครับว่าผมจะไปโรงเรียนครับ แล้วผมก็จะถ่ายวิดีโอที่นั่นนะครับไปรอยากครับ น่าจะเดี๋ยวผมจะไป กับ เดี๋ยวก็จะไปเจออีกคนนึงครับที่ทำ YouTube ครับ เราจะเอาไม่เล่นกับมอดดีกว่ามอดมันยัง โหผมสู้สิบดาวผมยังชนะเลยมาการจับคู่ แต่ในนี้แน่นอนตายแน่นอนครับผม เฮ้ยผมลืมจับคู่ บางคนจะเห็นนะว่าเฮ้ย คนอื่นเขาเล่นตัวเทียบเทียบกันเฮ้ยคนนี้น่าจะเล่นตัวนั่นก็ได้ ขอบอกครับ อย่าคิดแล้วว่าช่องผม อ้าว เฮ้ยแป๊บนึงครับผมของงก่อน เฮ้ยที่จริงตัวที่จริงตัวผมมีน้อยนะตัวนี้ยังไม่มีอะตัวนี้ยังไม่มีเฮ้ยมีได้ไงอะ เฮ้ยผมได้เล่นตอนผมชอบใช้แล้วเฮ้ยแต่ผมได้เล่นตอนที่ผมตัวอยากขึ้นผมอยากเล่นมานาน ไม่ว่าแต่ใครเฮ้ยใครมาแถมเนี่ย ตัวนี้ยังไม่มีตัวนี้ยังไม่มียังไม่มี อุ้ยดีนะท่านผู้ชมขอบคุณนะ อ๋อ เฮ้ยอย่าบอกนะเขารู้ว่าเราแหม เราใช้นี่ครับ เอ้าเฮ้ยเราใช้ใส่นั้น โอ้ยมีใส่อ้าวมาเจอ แต่ไม่ดีครับเราน่าใช้ตัวนั้นนะไม่นั้นมันจะครบคู่แล้ว เนี่ยเออเออเออเฮ้ยวันนี้ไม่ครบคู่ใช่ไหม เออนี่ใส่เตียงปะเออเราไม่รู้ครับ บางคนเฮ้ยคนอื่นเล่นเทพกันคนนี้ คนเล่นตัวเทพมั้งครับไม่ใช่ครับคุณอย่าคิดครับว่าผมจะได้ อย่างเช่นตัวนี้ไงคงจากนั่นเขาเล่นกันเป็นเบอร์ไม่นะมั้ง เนี่ยผมยังไม่ได้เล่นนะครับ นะต้องเก็บตังค์ซื้อครับในเกมนะหมื่นแปดเนี่ยหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดเนาะ เยอะมันแล้ว ผมซื้อหมื่นแปดปุ๊บผมมันซื้อตัวดึงนะครับนะตัวดึงมีความรู้สึกคือ ดึงแล้วผมจะคือ skill สุดท้าย skill ดูดเลือดดึงดูดเลือดและต่อด้วย skill แรกครับผมจะใช้แบบนี้นะ อ่ะเนาะพี่ผมพี่ผมถึงเลเวลยี่สิบสามอ่ะ เนาะ ก็มีตัวโกงจักนะ น่ากับพี่ผม พี่คนนึงครับเออนี่ยามนะ เออใช้นี่ครับเออ ที่จริง ยามซิการีน่าเลยตั้งแต่ต้องเริ่มเลเวลใหม่นะอ้าวโอ้โหเพื่อน เฮ้ยหนึ่ง โอ้ไปกันหมดเลยดูดิ อ้าวซ้ายขวาไม่ไปกันเลยนะ แบบนี้ผมห่วงซ้ายขวา มีโอกาสแตกเยอะนะแบบนี้นะ แย่แล้ว อืมตัวที่ยังไม่ชินผมมาเล่นอีก นะบางคนโอ๊ยบ้าบอกว่ามันไม่ฝึกกัน เนี่ยบ้าไม่ผมจะฝึกทำไมครับ เออผมน่าจะไปเล่นกับบอสนะถ้าผมดูแบบนี้ อ่ะ ใส่ถุงมือน้ำโชคกันมั้ง โอ้โห อะไรวะ เพื่อนแม่งไม่ไปแบบนั้นเลย โอ้โหเพื่อน อะไรวะ ที่ฆ่า monster ปุ๊บมันก็จะได้รับการโจมตีเพิ่มแรงขึ้น อืมอยู่ไหนวะ แต่ว่ามันมีแค่ตัวนั้น แต่มั้งน่าจะไม่ใช่ นะครับผมจะไม่ห่วงซื้อใช่ไหมครับ โอ้วันนี้เลือดลดเหลือครึ่งไว้เนี่ยเอา อุตส่าห์ให้เวลาโจมตีได้แค่ก็ตึกเดียวเองนะ ใส่มา เอ้า นึกว่ามันจะนั่นอ๋อมันอยู่นี่อันนี้ โอ้นึกว่าอะไร อ๋อ โอ้ยเอ้าเอ้ยบน บนบนเออไม่บอกแล้วน่าจะ เขาน่าจะจัดตั้งแต่นานนะทีมผมเนี่ยโอ้โหไม่ได้ แบบนี้มันไม่ได้แบบนี้มันไม่ได้ แบบนี้มันไม่ได้ เอา skill เฮกโตเหรอ นี่เป็นไง skill พายุ ที่ผมชอบใช้ครับ มั้งอ๋อนี่เพิ่งเล่นผมจะบอกว่าชอบใช้ก็ผิดนะ มุนนะเอ้ยทำไมช่วงนี้มันพูดมากจังวะ ไม่เป็นไรครับพูดมากก็ดูช่องอื่นแล้วบางคนพูดมากพูดน้อย เป็นการอธิบายของผมละมั้ง เอ้ายืนยันอะไรยกเลิกไปเฮ้ยเดี๋ยวนี้เป็นภาษาไทยเหรอ โอ้ยเห็นแต่ภาษาอังกฤษ อันนี้เขาเปลี่ยนเหรอ อ๋อเออแต่ชื่อยังไม่เปลี่ยนนะ ฮึดจัวเป็นไงเทพไหม อู้ดาบสายฟ้าเอเซโนเม ชื่อโอ้โหแล้วก็ว่าเอ้ยอันนี้ไม่มีหรอ เอ๊ะบอกแล้วเพื่อนให้เฝ้ากันไม่เฝ้า เอาซะของเขาแตกไปแล้วนะ นะของเขาแตกน้อยมาก เพิ่งแตกของเขาแทบเป็นกับแตกก็ได้เหมือนกันไม่ใช่ครับ เฮ้ยฝั่งเราเกมพลิกว่ะเฮโด มาบอกแล้ว เฮ้ยเป็ดมาหมดอะไรตอนนี้ เฮ้ย โทรศัพท์ไปดูเวลาเลยนะเพื่อนเฮ้ย นะ พวกนี้ผมก็ทำคลิปดูแล้วนะผมจะลงวันน้อยๆนะครับว่า ออกกันผมก็ไม่มีเวลา เออวันไหนวะเฮ้ยวันวันวันไหนวันไหนดี อันนี้แง่บอกเลยเพื่อนมากับเราดีอยู่เสมอ เราเป็นคนคิดเกมนี้ทุย ไม่ใช่ครับ ผมว่าคนที่สร้างเกมนะครับอันนี้โอ้ร่ำรวยไปแล้ว ใช่ไหมครับ โอ้คนเล่นเป็นเมืองมาก มาโอ้โห ใจนั่งเตะไปเรื่อยๆไงเพื่อน เฮ้ยเพื่อนออกมาเดี๋ยวตายตายแล้วมั้ง เอ้าเผลอวางเนี่ยไป เพื่อนเพื่อนไม่บอกกันเลยใจร้ายเพื่อนเราใจร้าย มาตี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 บวกไปครับบวกบวกไปครับใครเปิดประตูครับ วันนี้บวกไปอย่างเดียวครับไม่นั้นป้อมจะแตกเฮ้ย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  เฮ้ย อ๋อบอกเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเฮ้ยนี่จะคนเดียวก็ดูดิผมตีป้อม ยังไม่มีใครมาหาผมเลย ดูดิบอกว่าโอ้ไกลขนาดนั้นใครไม่อยากจะไปวะเออเกมบ้างดิพอด นี่เป็นไง
เดี๋ยว
แต่ว่าที่ฆ่า monster ปุ๊บ ความตีเราจะแรงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
หาคืน
ตีของ
ไปเรื่อยๆ หาเรื่อย
เออ ใช้อันนี้ใช่ไหมดาบดูดเลือดที่ผมใช้นะ เออโอกาสที่คนนะโอกาสที่คนไม่ต้องใช้ วิ่งเร็วขึ้นยี่สิบป้องกันหนึ่งวิไกล กินติดตัวจะเกาะเนาะดีนะอือหือ ทุกคน
เจอเอ้ย
ตังค์เหลือหนึ่งร้อยครับที่เคยคนเอ้ยอะไรวะน้องคะเอ้ยเมื่อกี้ใครมาพูด น้องผมเนี่ยนะเป็นอ้าวตอนนี้เพื่อนผมไม่บวกแล้ว ใช้สกิลวิ่งเร็วไปเลยเออเสียป่าแล้ว เออรองเท้ามีผมผมน่าจะซื้อ ไปทางเนี้ยเป็นไงทางผมเป็นคนเริ่มไปแล้ว เออคุณตั๋วเนี่ยไปจอกกับเพื่อนนะ
ไปกันตัว
เป็นสายนี่ครับที่ใช้หอกครับ เป็นสายกับพวกกับนักรบเนี่ย เนี่ยที่เพิ่งฝั่งเขาหนึ่งศูนย์อ่ะฝั่งเขาเกิดอะ มา เออผมน่าจะไปใช้มั่ง เอาเฮ้ยเพื่อนกลับกันทำไมรอก่อน เฮ้ยกลับกันอ้าวดังนั้นก็มีเพื่อนเนี่ย ที่มาช่วยจอดท่า ตรงนี้ มาสามหนึ่งเอาวะเฮ้ยเอาวะ เป็นไงไม่กลัวหรอก เฮ้ยเพื่อนวิ่งหนีอย่าเพิ่งวิ่งเอาดิหนึ่งคนเอาดิ หนึ่งคนไล่ล่าหนึ่งคนไล่ล่า หนึ่งคนไล่ล่าหนึ่งคนไล่ล่าหนึ่งคนไล่ล่าหนึ่งคนมาดิเฮ้ยมาดิไปไหน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นะให้เกณฑ์ให้นานไม่หน่อยขอโทษนะเอาไป ผมจะลงวันไหนดี วัน จันทร์วันพุธวัน วันศุกร์ วันพุธ วันจันทร์วันพุธวันพฤหัส วันเสาร์วันอาทิตย์หยุดแค่สองวันเองเนาะ หกเจ็ดโอ้โหสี่วันเลยมามามาไม่สนนะ เป็นไงแต่เอ้ยผมลงแค่ วันจันทร์วันพุธวันศุกร์วันอาทิตย์ดีกว่า แม่เป็นเหมือนเดิมเลย แต่ถ้าวันไหนวันพิเศษหน่อยผมก็จะวันแทนวันนั้นเลยนะ นะบางวันก็ลงคลิปแบบเท่ๆนะ เออเดี๋ยวผมไปเล่นเอาชีวิตรอดเนี่ยครับ นะต้องรอเฮ้ยแต่ผมชอบดูลุงพีนะ ตอนที่แวมไพร์เนี่ยเออชอบยังชอบ บอกแล้วป้อมแตกแน่เพื่อน เขาบอกละ
หากินปืน
เราคือตัวน้ำชอบนะมั้ง ไอ้ บอกแล้วเป็นไง โอ้ อันไหนนี่ มั้ง ตรงนั้นเขารู้ปุ๊บแหมเขามาเจอหนึ่งหนึ่งผมแพ้แน่นอน นี่ครับ ผม นะผมที่โหลแน่นอน ที่โหลแน่นอน บอกได้เออเป็น ที่โหลจริงด้วยว่ะสี่จุดสามก็แน่ดิผมยังไม่เคยสู้ใครเลย โอ้อะไรวะ โอ้สาบเป็นคนเจาะเลยเจาะทางมาเลย มาก็แค่นี้พอไหม มาเออ เดี๋ยวเราผมจะมาซื้ออะไรดี ซื้ออะไรเป็นการต่อเวลา ซื้ออะไรหมดจัดอันดับดีกว่านะแล้วผมขอมาดูหมดจัดอันดับก่อน อ่าแบบทีมเดี๋ยวแบบ อืมเออถ้าไปวันที่หนึ่งพฤษภาเดี๋ยวผมจะถ่ายนะครับ วิดีโอน่าจะถ่ายได้นะเออถ่ายได้แน่นอน นะครับก็จบกันแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามใหม่ด้วยนะครับถ้าเสียงเบาก็ขออภัยนะครับ เออ ทำไมกับนัก YouTube เออมันก็ปรับได้ไม่ใช่ ไม่เป็นไรไม่มีตังค์ซื้อขี้เกียจซื้อ หาซื้อไม่เจอนะ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปมันนะเออพูดซ้ำทำไมบ๊ายบาย อย่าลืมกด sub เยอะนะโอ้ย โอ้ตกใจหมดนะบ๊ายบาย